ในโลกที่เรามีข้อมูลมากมายอยู่ในมือแต่กลับถูกปกคลุมไปด้วยการเข้าใจผิด และข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง ทุกวันนี้เราได้เห็นลัทธิที่หลากหลายเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก บางลัทธิแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่ลึกซึ้งต่อชีวิตของผู้คน จนกลายเป็นปัญหาให้กับบุคคลและสังคมในวงกว้าง แต่ทำไมคนจำนวนมากถึงยอมรับ และเชื่อในลัทธิเหล่านี้ บทความนี้จะพาเราไปสำรวจถึงจิตวิทยาเบื้องหลังการเลือกเชื่อในลัทธิ โดยมองสาเหตุและปัจจัยที่ดึงดูดให้ผู้คนเข้าร่วม ซึ่งรวมถึงความปรารถนาในชีวิตที่ดีกว่า สภาวะอ่อนแอในชีวิต อิทธิพลของผู้นำทางความคิด และความรู้สึกแปลกแยกจากสังคมรอบตัว พวกเขาอาจกำลังเผชิญกับความท้าทายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นโรคภัย การสูญเสียหรือวิกฤตส่วนตัวที่ทำให้จิตใจมีความเปราะบาง โดยมองหาชุมชนที่ให้ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และความหมายในชีวิต ในทุกกรณีความพยายามในการพัฒนาตนเองคือแรงจูงใจที่หล่อเลี้ยงให้คนกลุ่มนี้ก้าวเข้าสู่ลัทธิ ตัวอย่างเช่นลัทธิประชาชนที่นำโดยจิมโจนนั้นเป็นภาพสะท้อนของความต้องการในสังคมสำหรับความเท่าเทียม และการเชื่อมโยงกันในช่วงเวลายากลำบาก ขณะที่ทฤษฎีสมคบคิดอย่าง QAnon สะท้อนให้เห็นความวิตกกังวลในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงและความไม่แน่นอน ในบทต่อไปนี้ เราจะเจาะลึกถึงหลักจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเลือกเชื่อในลัทธิไม่ว่าจะเป็นความอ่อนแอทางอารมณ์ ความต้องการความเป็นชุมชน และผู้นำที่มีเสน่ห์ ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าเหตุใดผู้คนถึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่เต็มไปด้วยความเชื่อและความเข้าใจผิดนี้ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานี้ เราได้เห็นการเกิดขึ้นของกลุ่มลัทธิต่างๆ ที่สื่อสารถึงการปรับปรุงชีวิตที่ถือเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ลัทธิทั้งหลายเสนอหลักการ และวิธีการที่มีเป้าหมายในการพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ ทั้งในแง่การสร้างสุขภาพที่ดีขึ้น และการสร้างความสุขในชีวิตประจำวัน การส่งต่อหลักการเหล่านี้ออกไปสร้างความหวังให้กับผู้คนที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ทำให้พวกเขารู้สึกว่าหมู่รวมนี้อาจเป็นทางออกที่ถูกต้องสำหรับความต้องการด้านจิตใจ และร่างกายของตนเอง จุดเริ่มต้นของหลายๆ คนที่เข้าเป็นส่วนหนึ่งของลัทธิมักเกิดขึ้นในช่วงที่พวกเขาสัมผัสกับความอ่อนแอในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยสูญเสีย หรือระยะวิกฤตที่พวกเขาต้องเผชิญ ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่มาพร้อมกับภาวะอ่อนแอนี้ทำให้พวกเขามองหาชุมชนหรือกลุ่มที่สามารถให้การสนับสนุนได้ การเข้าร่วมลัทธิเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการหนีจากความทุกข์ที่มีอยู่ แต่ยังเป็นการค้นหาความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในกลุ่ม ทำให้พวกเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งระหว่างการเดินทางที่ยากลำบาก สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือบทบาทของผู้นำทางความคิดในลัทธิหลาย ๆ แห่ง ที่มักมีเสน่ห์และใช้เทคนิคการโน้มน้าวใจที่มีประสิทธิภาพ พวกเขาสามารถสร้างพันธะทางอารมณ์ และความรู้สึกเป็นเข้ากันได้ระหว่างสมาชิกในกลุ่ม ความสามารถในการนำเสนอความเป็นหนึ่งเดียวทางสังคมนี้ เป็นปัจจัยที่ดึงดูดผู้คนให้เข้าสู่ลัทธิมากขึ้น เพราะในยุคที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ การมีผู้นำที่สามารถให้ความมั่นใจ และความหมายแก่ชีวิตมีค่าไม่มีประมาณ ผู้คนที่เลือกเข้าร่วมลัทธิหลายคนมักมีความรู้สึกแปลกแยกจากสังคมที่มีอยู่ พวกเขามองหาที่ที่สามารถให้บริการความรู้สึกของการยอมรับ และเป็นที่รักในโลกที่บางครั้งดูเหมือนจะไม่เข้าใจพวกเขา ในหลายกรณีการเข้าร่วมลัทธิกลายเป็นทางเลือกสุดท้ายในการค้นหาความเชื่อมโยงและความหมาย โดยที่พวกเขายอมรับลัทธินั้นเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ และคุณค่าของชีวิตทำให้การเรียนรู้เกี่ยวกับเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการเชื่อลัทธิเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างรอบคอบ ช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดในชีวิต มักเกิดจากความรู้สึกว่าตนเองถูกทอดทิ้ง และสิ่งที่เหลืออยู่เพียงความว่างเปล่า คำกล่าวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ประโยคในวรรณกรรม แต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นในใจของคนเรามากมายในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน สภาวะอ่อนแอไม่ว่าจะเกิดจากการเจ็บป่วย การสูญเสียคนที่รักหรือความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต ทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยตกอยู่ในสภาวะที่ไร้ที่พึ่ง และที่นี่เองที่ลัทธิต่างๆ เข้ามามีบทบาทเสนอวิธีการหลบหลีกจากความเจ็บปวดนั้น เมื่อคนมีความรู้สึกโดดเดี่ยว และตั้งคำถามถึงคุณค่าในชีวิต พวกเขามักมองหาสิ่งที่สามารถเสนอคำตอบ และแนวทางหลีกหนีจากความทุกข์ สำนักลัทธิต่างๆ เสนอภาพลักษณ์ของการเป็นชุมชนที่สามารถให้ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และความเห็นอกเห็นใจที่มักถูกมองข้ามจากสังคมข้างนอก ในลัทธิผู้คนอาจพบทางออกในความเชื่อที่ดูเหมือนจะมอบเรือให้ล่องลอยไปในทะเลแห่งความหลงไหล การต่อสู้กับความอ่อนแออย่างเผชิญหน้าในชีวิตประจำวันอาจสร้างความวิตกกังวลที่มากขึ้นเรื่อยๆ และแม้ในขณะที่เสียงในใจเรียกร้องให้กลับคืนสู่ความเข้มแข็งโดยไม่รู้ตัว บุคคลเหล่านี้มักจะหลับตาลง และติดอยู่ในกรงทองของการหวังว่าทางออกสามารถอยู่ที่นั่น ในช่วงที่ชีวิตเต็มไปด้วยความซับซ้อน ยิ่งคนไร้ที่พึ่งยิ่งมีโอกาสที่จะถูกดึงดูดเข้าสู่ลัทธิที่ดึงดูดใจ ในกรณีของลัทธิเช่น Jonestown ที่นำโดยจิมโจน หลายชีวิตถูกดึงดูดด้วยสัญญาว่าจะสร้างสังคมที่เท่าเทียม และมีความเข้าใจชุมชนที่คนได้เข้ามาเชื่อมโยงกัน และแนวทางการพัฒนาตนเอง ในขณะที่บางคนแสวงหาความสุขในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ทฤษฎีสมคบคิดสมัยใหม่อย่าง QAnon เสนอภาพลักษณ์ของการควบคุมที่ช่วยให้ผู้คนค้นพบความจริงจากสิ่งที่อยู่รอบตัว ซึ่งในเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เสียงที่จะนำเสนอคำตอบให้กับความสับสนในใจ ถือเป็นการหลบหนีอีกช่องทางหนึ่งให้กับคนที่รู้สึกอ่อนแอ ท้ายที่สุดแล้วจิตใจของมนุษย์นั้นเปราะบาง ความต้องการในชีวิตที่ดีขึ้นสามารถปกปิดหนทางอันเต็มไปด้วยอันตราย ขณะที่ความหวังถูกผูกพันกับผู้นำที่มีเสน่ห์และคำมั่นสัญญาที่สุดยอด ยิ่งคนรู้สึกเปราะบางยิ่งมีโอกาสที่จะดึงดูดให้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อที่อาจจะทำให้พวกเขาต้องสูญเสียมากกว่าที่เคยมีอยู่ ครั้งต่อไปหากคุณพบใครสักคนที่กล่าวถึงลัทธิ หยุดคิดถึงสิ่งที่อาจซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านั้น บางทีคำตอบอาจอยู่ที่ความอ่อนแอในจิตใจของพวกเขาเอง เมื่อพูดถึงลัทธิความเชื่อที่หล่อหลอมขึ้นในใจของผู้ติดตาม มักเกิดขึ้นจากบุคคลหนึ่งบุคคลที่มีคุณสมบัติอันโดดเด่น นั่นคือผู้นำทางความคิดผู้ทรงอานุภาพ ซึ่งไม่เพียงแต่มีเสน่ห์แต่ยังมีความกล้าหาญที่ทำให้ผู้คนยอมเปิดประตูหัวใจให้แก่พวกเขาได้อย่างง่ายดาย ผู้นำเหล่านี้มีบทบาทเหมือนศกุนตลา เสมือนนักสร้างสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างโลกสังคม โดยสร้างความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในกลุ่มผู้ติดตาม ด้วยการนำเสนอภาพลักษณ์ที่ชัดเจนของความสำเร็จ ความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีกว่า ชวนให้ผู้คนมีความหวังใหม่ในชีวิตที่หลั่งไหลออกมา โดยเฉพาะเมื่อพวกเขากำลังเผชิญกับความยากลำบากความรู้สึกพร่อง สิ่งนี้เริ่มสร้างฐานะและความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันในกลุ่มที่เหมือนจะยืนอยู่ข้างกันอย่างเหนียวแน่น นอกจากความเจ็บปวดในชีวิตที่ทำให้ผู้คนแสวงหาความพึ่งพาแล้ว ความรู้สึกแปลกแยกในสังคมยังเป็นอีกปัจจัยที่นำพาผู้คนเข้าสู่ลัทธิต่างๆ เมื่อเหงาและโดดเดี่ยว การหาแหล่งพึ่งพาใหม่เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจมาก มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่มีความต้องการที่จะอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะอยู่ในโลกเพียงลำพังหรือในกลุ่มที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เมื่อเข้าอยู่ในลัทธิเหล่าสาวกจะรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่มากขึ้น จากนั้นเทคนิคการโน้มน้าวใจของผู้นำจะเริ่มมีบทบาท โลกที่อนุญาตให้ผู้คนได้ระบายอารมณ์ ถูกสร้างขึ้นอย่างรอบคอบ ผู้นำจะสามารถบอกเล่าถึงความสำคัญของการอยู่รวมกันว่า เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความแข็งแกร่ง ซึ่งสภาพแวดล้อมแบบนี้สามารถดึงดูดใจผู้ติดตามได้อย่างลึกซึ้ง ลัทธิต่างๆ อย่าง Jonestown ที่นำโดยจิมโจนหรือลัทธิใหม่ๆในปัจจุบัน เช่น QAnon อาจมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งในวิธีการดึงดูด และแนวทางการเคลื่อนไหว แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนเส้นสีเดียวกันก็คือ การใช้เสน่ห์อันอาจทำให้คนมองข้ามกลลวง ส่งเสริมการคิดในลักษณะที่ถูกต้องตามรูปแบบที่ผู้นำได้กำหนดไว้ ช่วยให้ผู้ติดตามรู้สึกว่าชีวิตมีเป้าหมาย มีแรงจูงใจ และมีเหตุผลในการดำรงอยู่ นั่นคือการนำเสนอโอกาสให้กับผู้คนที่กำลังค้นหาความจริงในชีวิต แม้บางครั้งความจริงนั้นอาจถูกมองข้ามในเชิงลบ และเต็มไปด้วยการหลอกลวง ในท้ายที่สุดสิ่งที่ทำให้คนติดอยู่ในลัทธิ ไม่ใช่เพียงแค่ความหลงใหลในสิ่งที่ผู้นำเสนอหรือความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นในชีวิต หากแต่เป็นความรู้สึกเข้าใจ และข้อความที่รองรับอยู่ในกรอบของการมีส่วนร่วม การเชื่อมโยงกับผู้คนในสังคมที่พร้อมจะยืนอยู่เคียงข้างกันในทุกสภาวะ ในขณะเดียวกันก็มีแนวโน้มว่าผู้นำที่มีเสน่ห์เหล่านี้ส่วนใหญ่ ก็ยังมีเป้าหมายในการสร้างตัวเองให้ยิ่งใหญ่ และมีอำนาจในการควบคุมทางความคิดของผู้ติดตามในที่สุดอย่างท่วมท้น เรื่องราวของ Jonestown เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ลัทธิที่สะท้อนถึงความอันตรายของการเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกต้องการพาไปสู่วิธีคิดที่อาจถึงแก่ชีวิตได้ ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่เราควรเรียนรู้ในยุคที่การสื่อสาร และข่าวสารสามารถแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ลัทธิ People's Temple ซึ่งนำโดยจิมโจน ได้มีการสร้างชุมชนที่ชื่อว่า Jonestown ในป่าของประเทศกายอานา ลัทธินี้เริ่มต้นจากการนำเสนอแนวคิดทางสังคมที่ยิ่งใหญ่ แต่แล้วกลับกลายเป็นที่ที่มีการควบคุมชีวิต และความคิดอย่างเข้มงวด โดยจิมโจนได้เป็นผู้นำที่มีอิทธิพลต่อคนในชุมชนในทุกด้าน ตั้งแต่การให้คำแนะนำในชีวิตประจำวันไปจนถึงการตัดสินใจสำคัญสำคัญของสมาชิก จิมโจนใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อดึงดูดผู้คน และสร้างความศรัทธาที่มั่นคง เขาใช้คาถาที่มีลักษณะแนวคิดเหมือนกับการเป็นพระเจ้าในสายตาสมาชิก เป้าหมายคือการปูทางให้สมาชิกเชื่อว่าเขาคือผู้มีความสามารถพิเศษในการนำพาชีวิตไปสู่ความสุขและความสมบูรณ์ โดยเขาสร้างเรื่องเล่าที่มีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความสามัคคีในกลุ่ม และปกป้องสมาชิกจากศัตรูภายนอก ในเชิงจิตวิทยาโจนทำหน้าที่เหมือนที่ปรึกษาเปลี่ยนให้สมาชิกรู้สึกว่าตนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ ซึ่งการเดินทางไปยัง Jonestown สร้างความรู้สึกว่าพวกเขาได้หลีกหนีจากความยุ่งเหยิงในโลกภายนอก บุคคลจำนวนมากที่รู้สึกไม่สบายใจในชีวิตก็กลายเป็นสมาชิกของลัทธิ ในความหวังที่จะพบเจอความรักและการยอมรับ เมื่อเวลาผ่านไปความกดดันภายในกลุ่มเพิ่มมากขึ้น สมาชิกที่เริ่มตั้งคำถามในความเชื่อของตนถูกบีบบังคับ และถูกจัดการเพื่อไม่ให้มีเวลาพูดคุยหรือคิดอย่างอิสระ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด การตัดสินใจที่น่าตกใจเกิดขึ้นเมื่อจิมโจนสั่งให้สมาชิกดื่มน้ำผลไม้ผสมไซยาไนด์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า เก้าร้อย คน นี่ไม่เพียงแค่เป็นโศกนาฏกรรม แต่ยังทำให้เราเห็นถึงอันตรายของการเชื่อในลัทธิ เมื่อไร้ความคิดและการพิจารณา บทเรียนที่ได้จาก Jonestown เราต้องคำนึงถึงว่าการเชื่อในลัทธินั้นไม่เพียงแค่เรื่องของการมีความเชื่อที่ไร้เหตุผล แต่ยังเป็นการปิดกั้นความคิด และประสบการณ์ที่สำคัญในชีวิต ด้วยการเสนอข้อมูลที่ขัดแย้งกัน การทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องราวนี้อาจทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการตั้งคำถาม และการใช้เหตุผลในการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน เพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการถูกควบคุม โดยสถาบันหรือบุคคลใด กรณีศึกษาของ Jonestown สอนให้เราเห็นถึงพลัง และความอันตรายของลัทธิ และความเชื่อที่ไม่ถูกต้องผ่านเรื่องราวของคนที่พยายามค้นหาความหวัง และความหมายในชีวิตแต่กลับจบที่โศกนาฏกรรมที่ไม่ควรเกิดขึ้น ลัทธิย่อมมีความหมายและพลังในการดึงดูดผู้คน แต่อย่างไรก็ตาม คนเราต้องเรียนรู้ที่จะตั้งคำถาม และมองหาความจริงในทุกความเชื่อของเรา เพื่อให้ไม่หลงทางและเสี่ยงต่อการสูญเสียตัวตนในความมืดมนของลัทธิ ในปัจจุบันนี้การมองเห็นว่าลัทธิเป็นสิ่งที่อันตราย หรือไม่ดีนั้นอาจทำให้เรามองข้ามความลึกซึ้งในจิตใจมนุษย์ที่ขับเคลื่อนผู้คนให้ไปสู่การเข้าร่วมกลุ่มเฉพาะ แม้ว่าการติดตามลัทธิจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าสลดใจ โดยเฉพาะกรณีต่างๆ เช่นเหตุการณ์ Jonestown แต่ก็ต้องเข้าใจว่าที่มาของการกระทำเหล่านี้ มาจากความต้องการที่ลึกซึ้งในตัวเราเอง การแสวงหาชีวิตที่ดีขึ้นเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้ผู้คนเข้าร่วมลัทธิ ในหลายกรณีผู้คนต้องการความหวังหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่รู้สึกว่าไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง ในกลุ่มลัทธิพวกเขาไม่เพียงแต่พบคำตอบแต่ยังพบการสนับสนุนจากสมาชิกในกลุ่มที่มีความเชื่อเดียวกัน มันช่วยเติมเต็มช่องว่างสำหรับความสัมพันธ์ที่พวกเขาต้องการในชีวิตนั่นเอง ในช่วงเวลาที่อ่อนแอ เช่นช่วงที่ชีวิตเต็มไปด้วยความสับสน หรือเมื่อมีความสูญเสียผู้คนมักจะมองหาที่พึ่งพิงหรือกลุ่มที่สามารถให้การสนับสนุน และลัทธิสามารถเข้ามาเติมเต็มในส่วนนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าได้เรียนรู้และเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนใหม่ที่เต็มไปด้วยการยอมรับและความเข้าใจ การสร้างและรักษาชุมชนที่เข้าใจ ก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ผู้คนเลือกที่จะติดตามลัทธิ พวกเขารู้สึกถูกต้อง และมีความสำคัญในกลุ่ม ซึ่งช่วยยกระดับการมีอยู่ของตนเอง ผู้คนต้องการสัมผัสกับความรัก และการยอมรับที่มาจากสมาชิกในลัทธิ ซึ่งบางครั้งอาจมากกว่าที่พวกเขาจะพบในครอบครัวหรือสังคมปกติ ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลปรากฏการณ์อย่าง QAnon ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการเผยแพร่ และเชื่อมต่อข้อมูลด้วยเทคโนโลยีโซเชียลมีเดีย ข้อมูลลวงก็กลายเป็นเครื่องมือที่มีกำลังมากขึ้นในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คน เมื่อไม่มีการตรวจสอบความถูกต้องอย่างเข้มงวดหรือข้อเท็จจริงที่ชัดเจน ทำให้ผู้คนจำนวนมากยอมรับ และเข้าร่วมกลุ่มตามแรงดึงดูดของทฤษฎีที่เสนอไว้ สุดท้ายแล้วการเข้าใจเหตุผลและจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังการเชื่อลัทธิ เป็นการเปิดโลกใหม่ที่สามารถช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ได้ดียิ่งขึ้น หากเราเข้าใจถึงความต้องการแท้จริงของคน เราอาจจะสามารถเสนอทางเลือกที่ดี และสร้างชุมชนที่อบอุ่น โดยไม่ต้องพึ่งพาลัทธิลวงโลกที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ซึ่งในที่สุดแล้ว การเปิดใจเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ และสร้างความเข้าใจจะช่วยให้เราทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นในสังคมที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและความก้าวหน้า